นวัตกรรม การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งถือว่าคนเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับสังคมในยุคปัจจุบัน เพื่อให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการแข่งขันในเวทีระดับโลกได้อย่างยั่งยืนและมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้โครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand ยังมุ่งเน้นในการสร้างพันธมิตรในทางธุรกิจที่แข็งแกร่งทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ เพื่อขยายฐานลูกค้าและตลาดสู่สังคมโลก ซึ่งจะเป็นการเสริมสร้างเครือข่ายที่มั่นคงและสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยในระยะยาวต่อไป
Winners counting down start from 5, 4, 3, 2, 1.
Five, และนี่คือ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand นะครับ ของงานแถลงข่าวเซ็น MOU ของพวกเรานะครับ แน่นอนครับ เป้าหมายร่วมของเราเนี่ยคือการทำเป็น Business Owner All Smart Investor Development All Smart ครับ เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับสังคมต่อไปครับ ทั้งใน part ของ Business Model
ใช่แล้ว
และก็ใน part ของ Society สังคมด้วยครับ
ถูกต้องแล้วนะคะ So the goal for this project is to drive progress.
ได้บอกว่าเราจะสำเร็จไปด้วยกันครับ ขอขอบคุณแรงใจที่มอบให้ ขอขอบคุณทุกย่างก้าวที่คอยหนุน ร่วมผลักดันความฝันให้ค้ำจุน เดินไปสู่ความสมบูรณ์อย่างยั่งยืน ด้วยอุดมการณ์แน่วแน่ไม่หวั่นไหว สร้างสรรค์สังคมก้าวไกลในประสงค์ ทุกแรงใจทุกแรงกายที่ดำรง คือพลังที่ส่งถึงปลายทาง ความสำเร็จไม่ไกลหากใจพร้อม ทุกคนล้วนกล้าออมร่วมสร้างสรรค์ก้าวไปด้วยศรัทธาไม่เลือนลางพร้อมฝ่าฟันทุกย่างก้าวไปด้วยกัน ขอขอบคุณทุกสิ่งที่คอยหนุน และทุกคนที่เคียงข้างอย่างสดใส เราจะสร้างอนาคตที่ก้าวไกล เพื่อสังคม มั่นคงและยั่งยืน ขอบคุณมากครับ
ระหว่างเซนนี่บริการด้านหลังสามารถยิ้มได้ใช่ไหมคะ
ยิ้มได้ครับ แต่พี่ๆเขา
<laughs>
keep character ของเขาอยู่ครับ
อ๋อต้องแบบ keep look นิดนึง
วันนี้ทีมของ Dragon Team Bodyguard Thailand เนี่ยมากัน 20 กว่าชีวิตเลยนะ
ว้าว
มากันเยอะ
รู้สึกปลอดภัยมาก ๆ เลยค่ะในวันนี้
ขอบพระคุณครับเรียบร้อยใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวโชว์
เรียนเชิญ ท่านถือใบสัญญา MOU นะครับ
ถือ
แล้วเดี๋ยวทุกท่านยืนได้เลยครับ
ไป ลุกขึ้นยืนแล้วโชว์เลยค่ะ
จะได้เห็นชัดเจนโชว์เลยนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพนะครับ ให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ เดี๋ยวเรามีนะครับ main camera ตรงกลางนะครับ
Look at the main camera and don't forget the big smile on your face, everyone. One, two, three. One, two, three.
เรียบร้อยใช่ไหม
อื่นอยากให้ช่วยพูดถึงที่มาที่ไปของการจัดงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะทางผู้บริหารพูดก่อน
ครับผมนะครับดร.อัครวิทย์รอบรู้นะครับประธานกรรมการบริหารบริษัท All Smart International จำกัดนะครับเจ้าของโปรเจกต์ All Smart Sustainable Lifestyle Project นะครับ จุดประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะครับผมต้องการแถลงข่าวเพื่อจะเปิดตัวโครงการที่ เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมาเราได้รวบรวมเนื้อหาสาระแล้วก็หลายหลายองค์ประกอบนะครับเพื่อจะก่อเกิดสิ่งที่ดีงามจนวันนี้ครับผมเราได้มีการพัฒนาในเรื่องของหลักสูตรแล้วในเรื่องของมุมมองทั้ง3มุมมองนะครับหรือว่าเป้ากลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการ1คือกลุ่มบุคคลทั่วไป2ผู้ประกอบการ3นักลงทุนครับผมที่เราจะ สื่อให้เห็นว่าวันนี้นะครับเรามีโปรเจกต์ดีๆและเรามีสิ่งที่เหนือกว่าการทำแค่ธุรกิจนะครับเพื่อมาแบ่งปันเพื่อมาบอกต่อนะครับเพื่อให้ประชาชนผู้ประกอบการและนักลงทุนเข้ามาร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมผ่าน10นโยบายกับเราครับผมประมาณนี้ฮะ
อยากให้ช่วยขยายความสักนิดนึงค่ะว่าไอโครงการตัวนี้มันจะช่วย ขยายหรือว่าดำเนินธุรกิจยังไงให้มันเติบโตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับผม บริษัทออสมานนะครับสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาในโปรเจกต์ของเรานะครับมีภาคธุรกิจแล้วก็ภาคสังคม เราจะดำเนินการในเรื่องของการขับเคลื่อนงานโดยที่เราไม่หวังผลกำไร 100% แต่ภาคธุรกิจเราจะมีการประกอบอาชีพนะครับหรือว่าการขับเคลื่อนงานร่วมกันทั้ง3กลุ่มคือ1คือกลุ่ม Member ทั่วไปหรือว่าบุคคลทั่วไป2กลุ่มผู้ประกอบการหรือว่า Business Owner 3นะครับคือกลุ่ม Investor คือกลุ่มนักลงทุนเราจะรวมทั้ง3กลุ่ม มาอยู่ด้วยกันและมาขับเคลื่อนผ่าน10นโยบาย ด้วยกันครับผมโดยที่กลุ่ม Member เองเราจะมีในเรื่องของการเปิดเพื่อรับสมัครสมาชิกในราคาหรือว่า185 บาทเหมือนกับว่า Member ท่านไหนหรือว่าบุคคลทั่วไปนะครับที่สนใจมาสมัครสมาชิกนะครับผม185 บาทเขาจะได้สินค้าที่เรามีอยู่แล้วนะครับที่ได้จากการรวบรวมจาก กองทุนของผู้ประกอบการไป1ชิ้นและเขาจะได้ member ไป1 member ในส่วนที่2เป็นในส่วนของผู้ประกอบbusiness owner คือผู้ประกอบการเราจะส่งเสริมและจะขับเคลื่อนในกิจการแต่ละกิจการของผู้ประกอบการนั้นๆที่เข้ามาร่วม enjoy กับเรานะครับและเราจะมีการขับเคลื่อนงานไปด้วยกันให้ผู้ประกอบการที่ต้องการในสิ่งที่เขาต้องการนะครับผมให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันในส่วนที่3ก็ในเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับนักธุรกิจท่านไหนหรือว่าบุคคลทั่วไป ที่แค่มีแนวคิดที่ตรงคอนเซปต์กับเรานะครับเราก็จะร่วมลงทุนและบริหารงานด้วยกันนะครับเพื่อให้ทั้ง3กลุ่มเนี่ยประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของแต่ละกลุ่มด้วยกันครับผมโดยมีบริษัท All Smart ผมในฐานะที่เป็นประธานเองจะร่วมขับเคลื่อนและทำให้ประสบความสำเร็จคือสู่เศรษฐกิจอย่างยั่งยืนนะครับส่วนการ service การดูแลก็จะมีท่านประทีปรักบุญมีนะครับเป็นในเรื่องของการดูแลทั้งทรัพย์สินนะครับก็คือ ทีมดากอนนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลทั้งผู้ประกอบการทั้งบุคคลทั่วไปทั้ง นักลงทุนเองให้มีความเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถขับเคลื่อนงาน ไปสู่คุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนได้อย่างแท้จริงครับผม
คำถามช่วยพูดหน่อย วันนี้มาร่วมงานยังไงบ้างคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมพลเอกชนาธิปบุญนาคครับ รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญจากดร.อัครนันท์รอบรู้นะครับดร.พัชรินทร์ พูลสวัสดิ์และทีมงานของ บริษัท All Smart International จำกัดร่วมกับ Dragon Security Thailand นะครับวันนี้ถือว่าเป็นอีกวันดีอีกวันหนึ่งที่เราได้มาดูแนวคิด การติดอาวุธทางความคิดให้กับประชาชนทั่วไปนักลงทุน และก็ผู้ที่ร่วมกิจกรรมด้วยกันนักพัฒนาทั้งหลายนะครับสร้างคนพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อ สร้างสังคมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจด้านสังคมและด้านสิ่งแวดล้อมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็ขอให้กำลังใจกับทางทีมงานรวมทั้งทีม Security นะครับขอให้ประสบความสำเร็จในการติดอาวุธทางความคิดและก็ดำรงความมุ่งหมาย ตามที่ตั้งใจไว้นี่ถือว่าเป็นภาคเอกชนและภาคประชาสังคมโดยไม่มีภาครัฐ เข้ามามีส่วนร่วมปกติเราจะมีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมครับตอนนี้เราค่อยๆจัดเล็ก ๆ และขยายใหญ่ ก็ขอ ความร่วมมือจากสื่อมวลชนนะครับ เราจัดงานเล็ก ๆ ที่โนโวเทลแห่งนี้ช่วยกันขยายใหญ่ และต่อไปเมื่อเห็นว่าสามารถดำเนินกิจกรรมไปบรรลุวัตถุประสงค์ ก็จะเชิญชวนทางภาครัฐเข้ามาช่วยสนับสนุนทางดรอัครวิทย์และก็ ทางทีมงานของทาง Security นะครับ ก็ขอเชิญชมติดตามชมการ จัดกิจกรรม และก็ติดอาวุธทางความคิดมีการอบรมเชิงปฏิบัติการอะไรต่างๆ จากแนวคิดลงสู่ภาคปฏิบัติ ก็วันนี้ขอให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ขอให้สื่อมวลชนช่วยขยายใหญ่ให้ด้วยนะครับ เราจัดเล็กและขยายใหญ่ให้เป็นที่รู้กันทั่วไป บริษัทเขาเป็น international ชื่อเขาเป็น international นะครับ เราก็จัดแบบทั้ง local และทั้ง international สร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอนาคตด้วยครับ ขอบคุณครับ
พี่อ้อมมีอะไรจะเสริมไหมคะ